ふう、これでいいだろう。ふう、これでいいだろう。ふう、これでいいだろう。
Hello.
今年の収穫はいい感じだろうな。
これでいいだろう。
何？
Yeah, boy.
A few moments later. A few minutes later.
What are you doing?
Nope.
よし、出発だ。
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
อุ้ยชิโร่อุ้ยเฉียวตูด ยังยังนู่นนู่นนู่นปีนไปแล้วปีนไปแล้ว เฮ้ยคมไฟรอดคมไฟรอด ชิโร่ชิโร่นู่นนู่นนู่นเดินไปนู่นแล้วเดินไปนู่นแล้ว เฮ้ยเอาอีถังถังมันอยู่ตรงนี้ เห็นถังกระดุกกระดิกด้วย เฮ้ยตะเกียงตะเกียงปีนตีนปีนบ้านตะเกียงปีนบ้านไปแล้ว ตะเกียงปีนบ้านไปแล้ว กระโดดดึงดึงอยู่น่ะ เลิศว่ะพี่
Hello.
เฮ้ยตะเกียง ตะเกียงปีนบ้าน เฮ้ยเฮ้ย ใครก็ได้ไปหยิบเอนั้นทีดิ เอาถังถังเงี้ยน เฮ้ยชิโร่ไม่เห็นจริงดิเมื่อกี้พี่เอาถังเดินอะ ชิบหายแล้วกูวิ่งหนีสุดชีวิต หายตัวด้วย โอ้ย เขาเห็นพี่อะเขาเห็นพี่ อย่ามายุ่งกับกุ้งอุ้ยเกือบเฮ้ยกดรัวๆ โอ้ยโดนแล้ว
A few minutes later.
ใจเย็นคียังไม่เสร็จ ขออย่างเดียวอย่าเป็นผู้ล่า ไม่อยากหา ดอกมันทำอะไรอยู่เนี่ย
เล่นแร็กอยู่
โอ้ย พี่ลืมเปลี่ยนตัวเลย
เฮ้ยมีคนเอาโมนามาว่ะ
พี่ลืมเปลี่ยนตัวเลย
เดี๋ยว
เขาถังกลัวถังเดินเฉย เขาเห็นพี่แน่เลย นี่เปลี่ยนเป็นถังน้อยเดินได้
อย่ามาหลอกกัน
หลอกหรืออะไรใครหลอก
เอ้ยด่านนี้หายากอ่ะ
บีเป็นคนหาเหรอ บีเป็นคนหาเหรอ
ไม่รอดเงื้อมือผมแน่
ขนาดนั้นเลย
นี่ผมเจอแล้วหนึ่งศพ
ทำไมเจอไวอ่ะ
เจอก็แย่แล้ว
ขี้โม้อ่ะ
เอ้ยผมหาไม่เจอแน่เลยว่ะคราวเนี้ย
<laughs> Yeah, boy.
โอ้เจอติดอีก
พี่ต้องพี่ต้องพูดแบบว่าให้ให้บีทเสียสมาธิไหม อุ้ยเฉียวตูด
อย่ามาหลอก เอ้าโอ้โหโดนป้ายตาอย่างโกง
ป้ายตาคืออะไรเหรอ
เอ้า
เอ้า เอ้าไหน โดนจับเฉย
ต้องอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละผมสัมผัสได้
ไปตรงอื่น ไปตรงอื่น ไปตรงอื่น
อย่ามาหลอกเนียน
ไปตรงอื่น อุ้ย พี่ต้องเงียบไว้ใช่ไหมชิบหายละ ชิบหายแล้วไง มันวิ่งไปเก็บแล้ว
อยู่ตรงไหนวะ
มันวิ่งไปเก็บแล้ว สวัสดีคุณสมูทตี้ค่ะ ปั่นจับ
ฮะ มันคืออะไรอันเนี้ยไม่เคยใช้
A few minutes later.
ห้า
เอ้ยไม
สี่ สาม ส่อง หนึ่ง โอ
แย่จัดจัด
้ เหลือต้องหนึ่งนาที รอดได้ไงวะ โดนจับด้วย